ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์นะ เออ เรียกยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวทริปเนี้ยจะออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งก็จะขึ้นเหนือเนาะไปเชียงใหม่กัน ช่วงนี้ก็คือแบบหน้าหนาวแล้วเนาะ เขาก็น่าจะแบบเขียวๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็ที่ที่เราแบบที่เราจะไปครั้งเนี้ยคือแบบมันเป็นนาขั้นบันได ซึ่งเป็นนาขั้นบันไดที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบเงียบสงบมาก แล้วก็ทางก็คือแบบว่าทางโหดๆดิบๆมากเลยอ่ะ คือแบบเป็นโคลนเป็นอะไรประมาณเนี้ย เออเดี๋ยวไงทุกคนตามไปเที่ยวกับเรานะ เดี๋ยวไปดูซิว่าแบบเออจะสายโหดขนาดไหนอ่ะ รอบที่แล้วว่าหลอนแล้วนะ ประตูรอบนี้หลอนยิ่งกว่า คือแบบเงียบมากค่ะ มันอาจจะเป็นแบบเออมันเป็นดึกๆด้วยมั้ง แต่คือทางเดินนี่แบบยาวมาก แล้วก็เงียบมากด้วย หลอนปะเออ แต่ตอนนี้หิว เดี๋ยวหาขนมกินก่อน เออ ขนมร้านนี้ก็เยอะอยู่นะ ผลมงผลไม้อะไรก็เยอะอยู่นะ เออ เรามีขนมติดกระเป๋ามา แต่ว่าเดี๋ยวไปหาน้ำก่อน เออ ตุนน้ำดีกว่า น้ำขวดใหญ่ กว่าจะหาเจอแบบว่าชานชาลาเชียงใหม่ชานชาลาอะไรนะ ที่ที่หนึ่งที่สองหนึ่งกับสองอ่าเป็น บี หนึ่ง บี สองนะเพื่อน ก็จะแบบว่าเดินนี่คือหลอนมากคนเยอะมาก มา <laughs> คือแบบว่าทริปนี้เราไม่ได้ไปคนเดียวนะ เรามีเพื่อนมาด้วยอะโหล ข้าวเหนียวหมู ตุนไปก่อน ลองท้องลองท้อง ยังไม่ได้เดินทางเลยกินแล้ว อันนี้น้ำพริกหนุ่ม เดี๋ยวลองพริกหนุ่มก่อน อันนี้คือแบบรีวิวนะคะ รีวิวรอบดึก อืม อืม ถ้าข้าวเหนียวร้อนเนาะ จะดีมากเนาะ
อืมมันอร่อยนะ
โอ้ยพริกแรกอะ
ร้านนี้อร่อยแต่มันเย็นไง
อืม
บันไดเลื่อนซ้ายนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
สามสามสอง
นี่สิบสาม มาแล้ว ตรงๆว่าฝั่งนี้มันข้างหน้าข้างหลัง สามสิบ
อ๋อสามสอง
ไปไหนแล้วเรียกไปเลย
นู่น อยู่นู่น
เชียงใหม่เนาะ
เชียงใหม่
ครับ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 
จะนอนแล้ว รถไฟนอนแล้วบ้านนู้น ค่ะ
ไปลงไหนครับ
ไปลงเชียงใหม่จ้ะ
เบอร์
เบอร์ เบอร์ของเราสามสิบ
อ่าสามสิบเชียงใหม่ครับ
ค่ะ
ยี่สิบเก้าเชียงใหม่
สามสองเชียงใหม่
สามสองเชียงใหม่ครับ โอเค
รถไฟออกแล้วค่ะ คือแบบตอนนี้ เขาเขานอนกันหมด เขาปิดปิดผ้าม่านปิดบ้านนอนกันหมดแล้ว เพื่อนเราก็นอนแล้ว เหลือประมาณนี้ เหลือเรานั่งเล่นอยู่คนเดียว ข้างนอกคือมืดมาก โอ้ยได้บรรยากาศรถไฟ เดี๋ยวเราจะปิดม่านแล้วนะ มันก็น่าจะมืดมืดแล้วอ่ะ เออ จะบอกว่านอนไม่หลับ <laughs> ตื่นเต้น <laughs> นี่อยากให้ดูข้างนอก ตอนนี้ยังยังอยู่ในเมืองอยู่เลยค่ะ ยังไม่ออกไปไหนเลย คืนนี้น่าจะยาวๆ นั่งเล่นไปอย่างนี้แหละ ไม่อยากนอนอ่ะ นี่อันนี้ข้าวอะไรคะคุณยาย
ยี่สิบ อันนี้ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวกะปิเนาะเท่าไหร่กล่องละยี่สิบเนาะ
อ่า ยี่สิบค่ะขายถูก
โอเคหนูเอาสองกล่องจ้าแป๊บนึง
กะเพราไข่ดาวข้าวผัดร้อนๆไหมคะ
หนูเอาไส้อั่วก็แล้วกัน ไส้อั่วขายยังไงนะเจ้า
สามสิบค่ะ
เอาไส้อั่วนะเจ้า อยากให้ดูอะไรอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่อยากรีวิวมากที่สุดในขบวนรถไฟนี้ <laughs> นี่เทนเทนเทนเห็นปะเออ ขบวนรถไฟชั้นสองอ่ะ มีปลั๊กไฟด้วย ไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะ มีทุกที่ นี่นี่เดี๋ยวให้ดู นี่หนึ่ง อันนี้หนึ่ง แล้วก็มีทุกที่กาน้ำร้อนก็มา เห็นปะเออ เลิศเนาะ <laughs> ดีอะถูกใจสิ่งนี้มากเลยอะคือแบบว่าเวลาขึ้นรถไฟเนาะ แล้วมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกที่ชาร์จแบตอะเป็นกันปะคือแบบโทรศัพท์เราอะแบตมันก็จะหมดไวใช่ปะเออแล้วก็ power bank ก็พกยากอะไรอย่างเงี้ยเออแบบดีอะโคตรดีอะชอบ ถึงแล้วค่ะ ถึงเชียงใหม่แล้ว เที่ยงสิบตรงเวลามาก <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวลงรถกัน อ่า ถึงแล้วสถานีรถไฟเชียงใหม่ไอ้ไม่ได้พักกันแหบนานมาก <laughs> กี่เดือนล่ะ ประมาณครึ่งปีได้มั้งที่เราแบบไม่ได้มาเชียงใหม่อ่ะไม่ไปนั่งรถไฟอ่ะเออไปะเดี๋ยว ไปหาอะไรกินก่อนนะคือหิวข้าวหิวกาแฟมากเลยอ่ะอืมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะว่าจะไป ยังไงต่อโอ้ทริปนี้เราจะไปเที่ยวเอ่อนาขั้นบันไดเนาะที่ปางมะโอ ดูดีเดี๋ยวจะเป็นไงมั่ง เอ้ยนักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะ ดูดิ นี่ตอนนี้เชียงใหม่แบบฝรั่งเยอะมาก โอเคตอนนี้ถึงบ้านปางมะโอแล้วนะคะเดี๋ยวกำลังจะแว้นกับคนมอเตอร์ขับมอเตอร์ไซค์ไป อ่ะเอารถขึ้นมา อ๋อถนนแห้งอยู่เนาะ ฝนไม่ตกใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ตกเมื่อกี้ตอนช่วงบ่าย
เออเมื่อกี้ก็ถอดใจอยู่เด้อ <laughs> กลัวว่ารถมันจะมาไม่ไหวไง
ๆอ๋อ อ๋อ ก็
อ้าว <laughs> โหดมาก
ปีที่แล้วนี่โหดกว่านี้
ทำไมอ่ะ
เละเทะกว่านี้
อ๋อฝนมันตกทุกวันใช่ป่ะ เอ้ย <laughs> ไหวไหมถามใจคนดู โหดจริง ดูดูดูแล้วก่อนอืม <laughs> อ้าว อันนี้คือแบบว่าขับมอเตอร์ไซค์มากันเองไม่ได้เลยใช่ป่ะ
ใช่
ต้องมารถโฮมสเตย์อย่างเดียว
อ๋อเจอจัง
เดี๋ยวจังมึงเพื่อนพี่แหละเออ
อ๋อ
ยูทูบก็เลยแบบว่าเฮ้ยพี่ดูเขาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ป่ะแล้วก็แบบ โคตรอยากมาเลยแต่ปีที่แล้วพอดีว่าพี่ไปป่าปงเปียงแล้วไง
อ๋อ
เออพี่ก็เลยแบบอยากเปลี่ยนมาก โอ้ยโคตรสวยเลย สวย โอ้โห สุดยอด เฮ้ยถึงแล้ว ทางโหดมาก แต่ดูวิวโหดยิ่งกว่า เอ้ยหนึ่งสองสาม วิว มันดีอย่างนี้นี่เอง ปางมะโอ ดูดีเราเงียบมาก ไม่มีใครเลย มีแต่เรา มาแล้ว ไปเดินไปบ้านกัน ดูดิ ดูดิ เนี่ย โอ้ยโคตรดีอ่ะ สวยมาก เดี๋ยวไปเดิน เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวไปดูก่อนว่าบนบ้านมีอะไรบ้าง โอ้โห มันใช่ป่าวะเนี่ย ดูดิ ดูดิ โอ้โห โอ้ย นี่มันคืออะไรอ่ะ มันโคตรสวยขนาดนี้วะ โอ้ย เฮ้ย ต้องมาแล้วแบบว่าเนี่ย หายเหนื่อยเลย <laughs> ขับรถมาไกลๆหลุดทางโหดๆหายเหนื่อยเลย มันดี มันดีจริงๆต้องมานะ คือแบบว่าเงียบได้ยินปะ เสียงละ เสียงอึ่งอ่างวะ เออ เสียงอึ่งอ่าง เสียงกบ เสียงเขียดอะไรก็ว่าไป นี่ ดูข้างหลังเรา เอ้ย ดูดิ ฟินอยู่คนเดียวอ่ะ โคตรดีอ่ะ เฮ้อ ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีจ้ะ เอ เอส นะ เห็นเขาบอกว่ามีแต่โทร ถ้าใครจะมานะคะ <laughs> บอกไว้ก่อน เราก็ที่เรารู้จักที่นี่หรอ เพราะว่าแบบเราก็ดูอ่ารีวิวเขามาอีกทีนึง เราดูช่อง เราตามช่องเอ่อเที่ยวจังมึงมา เออ ประมาณนั้น เราดูตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วจังหวะปีที่แล้วเราเราไปที่อื่นไง โอ้เห็นแล้วแบบ หลงรักเลยอ่ะ คือเราชอบอะไรที่แบบคนมันน้อยๆไม่เยอะ เงียบๆสบายๆอ่ะ เออ ทุกคนชอบปะ เฮ้ย ที่นี่ถึงทางจะมายากนะ แต่แบบเราว่ามาแล้วแบบประทับใจนะ เออ ค่าที่พักก็ไม่แพงอ่ะ หกร้อยมั้ง เออ รวมอาหารสองมื้อ เฮ้ย ฟิน <laughs> ฟิน ต้องมาเที่ยวกันเยอะๆนะ ไป เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกัน ว้าว เป็นยังไงเล่า ดูดีนี่มันมีแดดนิดๆนะ ทุกมุม มุมนี้ก็คือนาทุ่งนา นี่ ชิลปะ เฮ้ย ดูดิ โห เห็นพระอาทิตย์ ตกด้วยแหละ วิวตอนเย็นน่าจะสวย นอนเล่นก่อน มีเปลให้นอน ชิวๆ โทรศัพท์ไม่ต้องถามนะ เออ เล่นไม่ได้ เฮ้ย อยู่สักสองวันก็โอเคอะเนี่ย ฟังเสียงกบเสียงเขียด อะไรก็ว่าไปเนาะ <sighs> ดีอะ แต่ร้อนนิดนึง ร้อนอ้าวๆอ่ะฝนมันยังไม่ตกไง ไม่มีพัดลม แต่มีไฟให้ ข้าวมาแล้ว เดี๋ยวไปดูข้าวกันว่ามีอะไรกินบ้าง กินข้าวกันเถอะ อยู่แล้ว ดูข้าวดิ โคตรดีอ่ะ เอ๊ะ ข้าวเจ้าหรือว่าข้าวสวยอ่ะ จะบอกว่าแบบตอนแรกมาแล้วมันร้อนๆอบๆใช่ป่ะ คือตอนนี้อ่ะ มันแบบเริ่มเย็นแล้วอะเริ่มหนาว โอ้ยข้าวดูดิข้าวข้าวห่อใบตองว่าไม่ใช่อะอะไรไม่รู้ ไหวไหมเนี่ย คือแบบเยอะมากอะแบบไอทีเด็ดคือแบบอยากกินน้ำพริก แล้วก็นี่ ผักออร์แกนิกค่ะ ดีป่ะ อืม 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 ไข่ อืม แล้วก็ ผักต้ม อืม กินหน่อไม้ก่อนเลย หน่อไม้กับน้ำพริก อืม อืม น้ำพริกอะไรไม่รู้อะ ถ้าบ้านเราอะค่ะพริกน้ำพริกปลาทูอะอืม ใครรู้มั่ง ใครอยู่เชียงใหม่ ข้าวก้อนนี้คือแบบเจอเข้าไปจุกนะคะ แล้วก็แกงจืดหน่อไม้ อืม โอเค มา เดี๋ยวถ่ายกับข้าวให้ดูนะ มา น้ำพริกก่อน ข้าวเยอะมาก อืมอร่อยอ่ะ อืม อืมน้ำพริกปลาทู อืม กินกับผักต้ม โอ้ยเอาดีนะ น้ำพริกกับผักกับไข่อยู่เลย น้ำพริกอะไร น้ำพริกอาขาปะ พวกเอ่อ น่าจะเป็น น้ำพริกพื้นบ้านของเขาแหละ อืม เด็ดอ่ะ อืม ฟัก ฟักป่า อืม ดูวิวเลยข้างหลังเห็นปะ ฟินมาก พระอาทิตย์ตกแล้ว ดี มา ไข่ อาหารเขารวมอยู่ใน ค่าที่พักนะ มีอาหารสองมื้อใช่ปะ มื้อเย็นที่เรามาถึงใช่ปะ แล้วมื้อเช้าพวกนี้ อืม ข้าวๆเลย อืม อร่อยไม่ไหว อืม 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 อร่อย ข้าวดูดิ โอ้ มีแต่ทุ่งนาภูเขา กระท่อมน้อยๆของฉัน เอ้ยดูดิ โคตรดีอ่ะ เย็นสบาย เมื่อกี้ร้อนๆอยู่นะ ตอนนี้แบบเริ่มเย็นสบายละ แล้วก็นู่น มีนาขั้นบันไดอยู่ตรงนู้น จริงๆมันก็เป็นแถวๆเรียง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 มาแบบนี้นะ โอ้มันดีจริงๆอะเนี่ย มันเงียบสงบแล้วมันก็แบบ ใหม่สดสำหรับเรา แช่น้ำก่อน หนาวมาก พอตกเย็นแล้วแบบลมพัดเริ่มเย็นแล้วอ่ะ เออ แล้วก็มีกระเทียงกระเตียงตะเกียงน้อยๆหนึ่งอัน ไปเดี๋ยวจะพาไปดู เอ่อ ทางลงไปลงห้องน้ำนะ คือตัวบ้านอ่ะเขาจะอยู่แยกออกมาอย่างงี้ใช่ปะ แล้วก็เดี๋ยวทางลงห้องน้ำมันจะมีจุดหนึ่ง นี่นี่นี่ ไปค่ะ เสียงสัตว์ทุกชนิด มารวมกันอยู่ตรงนี้แล้ว ตะเกียงน้อยๆของฉัน โอ้ย ไหววะเนี่ย <laughs> เดินไหววะเนี่ยฉันเนี่ย มีไกลไหมนะ เรายังไม่ทันได้ดูเลยอ่ะ อึ๊บ ว้าว โอเค เป็นห้องน้ำ เราต้องถอดรองเท้าใช่ไหม เป็นห้องส้วม แล้วก็เป็นนี่ อะไรเขาเนี่ย เห็นปะ เออ เป็น เป็นฝักบัวเปิดมาตรงนี้ มีเครื่องอาบน้ำให้ มา <laughs> เดี๋ยวอาบน้ำก่อน กองกองกอง <laughs>